สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พี่จะไปล่าท้าผีกัน ที่เมืองซากุระกัน ดูท่านแต่งเป็นเด็กมัดผมกันนะคะวันนี้น่าจะมีซอมบี้นะ ต้องไปดูเอาแล้ว นั่นไง ซอมบี้ท่าเต้นแรงมาก รัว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 เอาเลยค่ะ นี่เปิดใหม่เมืองซากุระ นี่อัปเดตใหม่แล้ว เมืองซากุระไม่ให้มันมีผีง่ายๆ ฮ่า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  นี่การต้องให้ท้าผีให้ได้ ปรับเป็นเวลากลางคืนเลย นี่ค่ำมืดพอดี นี่การต้องไปล่าท้าผีนะที่เกาะล่าท้าผีแค่สองตัวพอ มันจะเหนื่อยไหมเนี่ย ทางนี้หรือเปล่านะจำไม่ได้แล้วอะ ตรงไหนอะเนี่ยนี่ทางผิดหรือเปล่าเนี่ยฉันมาทางผิดแน่นอนเลย ไม่น่าล่ะอย่ามาทางผิดก็แล้วกัน มาทางผิดก็ไม่ดี เจอแล้ว นี่ รัวเลย รัวเลย รัวเลยดีกว่า รัว รัวแล้ว ผีตัวนี้แหละสมควรที่จะโดน ผีตัวนี้นะสมควรที่จะโดนฉัน ไม่ได้มาแล้วต้องพรางตัวไม่ให้เขาเห็นฉันว่าฉันเป็น นักปราบผี อ้าว แบตหมดอีก <laughs> บรรยากาศหล่อนแค่นี้ ใครจะไปกลัวไหวล่ะ <laughs> อุ้ยนี่นะพรางตัวไปเลย ด้วยการใช้อันนี้ ใช้อันนี้เป็นอาวุธ เขาจะได้ไม่เห็นเรา วาร์ปมา วาร์ปเข้ามาใน palace เลยอ้าวเอ้ย วาร์ปเข้ามาใน palace ในที่สุดได้เจอ บิ๊กเจมเพื่อนฉันมาเป็นพ่อบ้านสมัครก็เลิกเป็นพ่อบ้านเถอะ ขอให้เขาเป็นเลิกคนขับรถเถอะฉันจะได้สั่งสอนเขาไม่ได้เป็นเพื่อนฉันอีกต่อไป Trick or treat คุณเจมส์ สวัสดีเจมส์อ้าวใครอ่ะ ก็ปิงเฟยไง คุณจำไม่ได้ หรอ โอ้ย ปัดซบกันไหมเจมส์